หลายอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็น้องสาวเห็นสำดอกสาวปุ้ยเห็นสำดอกจ้ะ กับบาวัดเนาะ
ไปกลับร้อยยี่สิบโล จกอีกแล้ว
สรุปผลงานเด้อจ้าพี่น้องจ้าเนาะสาวปุ้ยเนาะ
สรุปผลงาน สองโลได้บ่
ได้บอกไป โอ้สีบกลัวบ่สาวปุ้ย
จัก
ดอกใหญ่ๆอวบได้สาวปุ้ยเอ้ย
นี่ จ้า
แต่ถ้าโบอันนั้นก็ติดเลยสี่โล
ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุขคนจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้าคุณ สาวปุ้ยรอ ดื้อทาเลยเด้อจ้าพี่น้องป้าดโถ นี่จ้ะ โพดนี่ก็บ่เคยเอาเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่นะ ป้าดโถอีหยังก็ได้กระดอบัดนี้ โพดแล้วอันนี้ กล้องคอยก็อยากสั่นเดือยๆเดือยๆเนาะพี่น้องจ้าพุ่นนะ ป้าดเบิ่งเด้อจ้ะ สุดกองทางเนาะสาวปุ้ยเนาะ แม่นจ้ะพี่น้องจ้า
ตัวนี้
สวยมากเลย
มันผูก
ปุ้ย
สวัสดีจ้า มาขุดเห็ดจ้า
ไปลุยเลยเฮา
ลุยเลยบะ โอ้ เหนียวเนี่ย ขึ้นมาแล้ว
ออกเหนียว
กดกันบะ โอ้ยงัดตัวอยากเอาเลยมันเป็นหลุมไหม
บ่เคยเสียมน้อยเนาะ
อืมมันหลุมนี่นะ
ระวังเหยียบนะสาวปุ้ยไม่เหยียบอีกแล้วบ่คะ
ยังนี่ดิ
<laughs> ได้กะ
นี่ดิ เดี๋ยวนะ
ได้ปะคืออยู่ปะ
มัน มันหลุมเนาะมันขี้ดินเหนียวมันในนั่นเปียกน้ำเลย โอ้ยเดี๋ยวเหนียว ฟาดด้วย
งามเนาะเป็นเร็วๆอยู่
โอ้ย
มีพี่น้องเพิ่นทักมาเด้อจ้ะ ว่าหลายบ่หลายบ่ถามว่าหลายบ่หลายหลายอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ
บ่เหนียว นั่นมันเหนียวมันบ่ดึง
อันนี้ก็น้องสาวเห็นสำดอกสาวปุ้ยเห็นสำดอกจ้ะ กับบาวัดเนาะเห็นเบิ่งจ้ะพี่น้อง
ใส่กันไว้ปะ
มาตัวไหนก็เอา เอา เอาตัวนี้กันจ้ะ
จะเหยียบเนาะ
แม่น เสือก็จะพี่น้องยงหินหลายเนาะสะปุ้ยเก็บยามตอนเช้าเนาะ
มาลื้อทีแรก
สิหินหลายจังสิละจ้ะพี่น้องจ้ะ
ทีแรกมาลื้อ
เอาต่อเฮาก็ได้
เป็นอะไรตัวนี้ โอ้ยมันเป็นหลุม
อืมเป็นหลุม
ต้องทิ่มแต่ตื้นๆอ่ะ อืม
เอา
เอา อืม เอา
ลันปุลันปุ
มันเหนียว
เหนียวเนาะขาบ่ได้ยาว
อืม แม่
มีพี่น้องทักมาถามมาเด้อจ้ะอยากได้อยากได้ว่าซั่น
โอ้
แต่บ่มีโอกาสจะได้ไปส่งให้เด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราเฮ็ดงานเนาะสะปุ้ยเนาะ
จ้ามองส่งกับไกลเธอได้พี่น้อง
ต้องหลายๆโลถึงจะคุ้มแม่นบ่สะปุ้ย
แม่นต้องไปส่งทีเดียวจ้ะ ต้องไปทีเดียว
ป้าดหินเต็มหน้าเต็มตา
ถ้าอยู่ใกล้ๆหัน ไปทีละน้อยได้อยู่เนาะ
แม่น
ไปกลับร้อยยี่สิบโล
เอาเลยมัน ขาบวบใหญ่ๆเนาะ โอ้ย
ขึ้นบ่
จักเบิ่งเนาะ
มันเหนียว
ได้ปะ เอาเจ๊ได้ก่อนเอาไปเลย งามๆจ้ะ ยังบ่หมดง่ายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะพุ่นนะ
ตัวบานนำ
บานฮักเอาเลยก็ได้เออ
เนาะตัวบานหักเลยเนาะ
อืม แม่
เอาแต่เอาก่อน
เอาได้แล้วจ้ะปุ้ย จัดการเลย
โอ้ยมีแต่ต้มด้วยมือก็ได้
<laughs> คุดเลยเด็ดน้ำปลอกปลอกเนาะนิดเหนียวเนาะ
เอามันดิ้นเหนียวอย่างวะนะ
แม่นแม่นแม่น นิดเหนียว เอาพอแล้วสวยแล้ว
พี่น้องจะเบิ่งดูหากันไหนของง่ายขึ้นมาปานนี้มันยังขึ้นนะคอยนะ พี่ยังปูน้อยแท้ตัวนี้ เอา เนาะ
หักง่ายๆเนาะปลุปลุเลย ป้าทุงหินหลายเดียวเนาะ
เอาดอกน้อยๆคือบานเร็วแดะ เอากรอบคัก
อืม
เอาตัวนี้บ่เห็น
เดี๋ยวเอาน้อยๆงามๆจ้ะ
เอาเลยนะตัวนี้
อืมบานบ่เป็นอย่างดอกสะปุ้ย
มา โอ้ยเหนียวครับ กินก็ได้
คนที่บ่เคยออกก็ออกเด้อในปีนี้ ระวังเหยียบเด้อสะปุ้ยข้างหลังนะ
ได้เลย โอ้ย
ยากเนาะ
มันบ่ได้ปะลูกเอ้ย
บ่ได้ออกมืดเลยระวังนำ
ดูนั่นน่ะ มึงดูนี่ก็ออกมาปานนี้ก็ยังบ่ออกนะเฮาปุ่นน่ะ ต้องใช้สองมือ
เหนียวอยู่ดินเหนียว
สองมือจก อ่ะยังบ่ทันขุดตัวนี้
ตัวนี้ว่ากันบ่
เอาเอาเป็นไง คือบ่มานะกันล่ะ
บ่มานะกันบ่
อืม ขุดแล้วก็ยังบ่อยากไปอยู่ของลูกฮะ อันน่ะ เอาตัวนี้คือเป็นอย่างนี้
ไปจากหลังสะปุ้ย
มันทับเนาะ
อืมบ่เป็นหยังเอาได้อยู่บ่อันน้อยอ่ะ
เอาได้ มันบ่สมบูรณ์
อ๋อเอาเถอะ อือหือ
เอา
ดินเหนียวจ้ะพี่น้อง
อืม อืม
ง่ายยันวะ
อืม
พอแล้วจ้ะปุ้ย จัดการเลย
เป็นอะไรก็บ่อยากมานำกัน นั่นนะ
บ่ถูกมาดิ
อืม มึงดูกันยังบ่อยากมาตัวนี้ยังบ่ทันเสียบ อืม อืมหมดคัน อืม หักรุดเลยจ้าขามัน ดอกยังงามด้วยจ้าพี่น้องคุณนะบ้านก็ สวย
บานกับบานงามเลยจ้ะ
จ้า ตัวนี้เป็นอันบอก
ใส่เอาได้อยู่เอาได้อยู่ทางทับเพิ่น
เอาตัวนี้ก่อนบอก โอ้โหแข็งปุ๊ก อืม นะงามอยู่เด้ เอาบุ้มขมองงัดไปแบบนี้
โอ้ยหมดเต็มเลย หมดขายาว
แม่น คนคนนึง ตัวนี้น้ำเสียบ
ขาหักปากเนาะแบบเนี้ยไปหมด
อืม บางลูกก็ยังบ่ได้
ได้แล้วจ้ะปุ้ย ได้แล้ว บ่คุดกับบ่ได้ขาเด้อจ้ะพี่น้อง
บังดู หมดแขนนี่พี่น้อง
เลิกว่าอย่างวะ
แต่มันบกัด
แม่น ค่ะอนุญาต ไอ้ตัวบ้านเขาอนุญาตดึงเอาเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ มันขึ้นยาวเลยล่ะ
เดี๋ยวตัวบ้านเราก็สิใส่ก่อน ใส่ปุ้ยใส่ได้ยังบ่คำใส่บ่ได้ก็ใส่ไป
เอาไปเอาไปใส่ตู้เนาะมันหันมันล้น
เอามาพี่เอามาพี่ ไป
แล้วก็จะจุกเอา เดี๋ยวคุดทีเดียวก่อน
ขอเก็บทีเดียวนะ
อืมเดี๋ยวคุดให้จุกเอาไปนะ อืม พอ อืม
ออกเป็นต้น
เอาได้ใส่ก่อน
เอาไว้ก่อน
โอ้ย มาติดหากปาล์ม โบ
เอาเท่าที่เอาได้เด้อจ้าพี่น้องที่บ่ได้ขาก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเนาะบัดเนาะอัน สับปุยเนาะอย่าว่าแต่บ่าวต้อมเด้
จ้ะ ก็ได้เสียได้ก็ได้อย่าให้เด้อ
เอาใส่เลย
ไปมือก็ได้กี่ต้มขนาดพี่น้องเอ้ย
ต่างก็จะพี่น้อง เอาตัวนี้ก่อนสับปุยแล้วค่อยเอาตัวนั้น
อันนี้ก็เนาะ จกอีกแล้ว
สะออนเองเนาะ พี่น้องทางใดก็สะออนแต่เฮ็ดอันทางภาคใต้มันอันใหญ่เนาะสาวปุ้ยเนาะ
จ้า
ดอกใหญ่ดอกงามเอ้าหักเรียบร้อย
ตีนมันเหนียวจังได้ก็โอ้ปะนะ พี่น้องตีนหอดข้างใต้
งามๆเนาะ
ไว้ก่อนใส่ก่อน
เตรียมตะกร้าได้จ้ะพี่น้อง เนี่ยเบิ่งจ้ะพี่น้อง กำลังออกทางนี้
เอาไว้มือใหม่เถอะนะ <laughs> น้อยปวด
ปุ่น ยังบ่ได้หมดง่ายได้จ้ะพี่น้องจ้ะ
นี่ก่อน
เห็นขนาดนี้ เอาตัวนี้ก่อนจ้ะปุ้ย
มันเป็น
เอาตัวนี้ก่อน
กำลังพูด
อืมเต็มเลยมาเอาตัวนี้ก่อน ขออนุญาตเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเสียดายขาเด้อจ้ะเพราะว่าจังไดข้างล่างเขาก็บ่ได้กินอยู่แล้วเนาะสาวปุ้ยเนาะ
แม่นจ้ะ ข้างล่างมันดอกบานมันอยาก แมงเจาะแล้วก็อยากเถ่าแล้วบ่เป็นหยัง ตีนมัน
ก็บ่เท่าหน้าอาเลยนะสาวปุ้ยมันกำลังเริ่มงะไง
อาตีนเพิ่นนี่นะ
เออก็เริ่มเริ่มงะ
ใส่อันนี้ก็ลูกใส่ตะกร้ามาให้ก็ได้
เอาตะกร้ามาพิษลานก็ได้
ใส่ไปด้วย
บล็อกบล็อกเนี่ย มึงดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง เสียงเกิบด้วยจ้ะบ่แม่นเสียงตดด้วยจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องสิว่าตดบ่ว่าซั่น
เก็บเห็ดไปตดไปบ่ มันอยู่นี่
ตัวนี้
ปาดโถ
ดอกบ่ใหญ่ดอกนี้โพดป้าเบิ่งขา
ดูนะ
ยังขาวยังงามอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ไม่ลึกเนาะ หนึ่ง
ดอกบาน
ไปลึกกันนี่ มาเอาตะกร้าตัวนี้มาสะปุ้ย เลยสะปุ้ยบัดนี้
โอ้ย
นี่หยัง
น้ำ ตกใจเม็ด
ฮะเดตัวหันฮือหัวนั่น
ฮะ ไหน
ไม่เป็นบ่
ไหน
นี่เด้ ฮะเด
เอาอ้าว
นั่นบ่เห็นนั่นเห็นแน่
บ้าเบิ่งดอกนี่หัวน้อยเดียว
เออนั่นเลย เอาเอาเอา ต้องลื้อของทางออกจากเจือนั่นเด้
น่ะ
เอาน้ำบัดทีนี้
เพิ่นบ่มีมงขึ้นเนาะ
ปวด แม่น
ขึ้นบ่ได้
เบิ่งขาป๊าดพี่น้องจ้ะ งามบักคัก
คักคัก
จะอ่อนขนาดเลย มีบ่บ่บ่มีแล้วนะเอ้ยหมดละ ใส่เลย
ตัวนี้ล่ะ
บนนะ ล้นตะกร้าเลยจ้ะพี่น้อง ตัวนี้แบบนี้
ตัวนี้ดิ
อืมก็ขุดเอาใช่ไหมตัวนี้เด้บังคาคนนะ
ตัวนี้ดิ มันยังน้อยอยู่บนนี้เอาตัวนี้เลย
ผสม เอาได้นะท่านนี่
อ่าเอาตัวนี้ ในหัวนี่
มา ปามได้กันเนาะ บักงาม เอาเลย มือขาบักใหญ่ปะนี่งามปะนี่สะปุ้ยเอ้ย
นอนอยู่ข้างใต้อันนั้นได้นี่ลื้อเอาได้นี่
อยู่กากปาล์มเนาะ ดอกน้อยก็ลายยันดอกน้อยก็
ดอกน้อยเอาไว้เอามาอื่นเอา น้อยคักโพด เอา เอาอยู่ข้างใต้ก็มีปุ่นน่ะมันรู้ถุมอยู่
บ่ได้หมดง่ายเด้อนะ
อ้าวคือคอหักคอหันไปแล้วมาเนี่ย โอ้ย ขึ้นมาเฮ้ย
ต้องมือสาวปุ้ยล่วงเข้าไป
เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ เอาดิสองสามดอกนะเปล่าเหรอ
ใช่
น่าเดตังสงสงอกนะเด
มีเอาเลย เอาใส่นี่ก่อนเลย นี่ดอกน้อยอยู่
อืม
เอามาอื่นตัวนี้
เอาเอาตัวคน
ดูเด้ออึบ มันเหนียว ตัวอื่นสิออกนำมันตัวน้อยก็ได้
แม่น
นี่นะนี่นะข้างๆเลย
แม่น แม่นแม่นเอาแต่ อาหารเนี่ยมาถม เอา มามาเอาตัวพี่น้ำสับปุ้ยเอ้ย
ได้เลย นี่ก่อน
ใหญ่แล้วเนี่ยว่าแต่น้อยๆบ่ได้น้อยเด้อ
อืม
เนาะ
อืม ไม่งั้นกินเพื่อนโอ้ยปวดกินเพื่อน
ฮะ อ๋อเห็นบอกขาหักปาม อ่ะคือมืดเด้อ
อาศัยกินอาศัยกินหากมันเด้อตัวนี้
นี่ตัวนี้มาเลย อือหือมือเฮนเลยนะ งามๆไปไปสรุปผลงานสะปุ้ยวันนี้
ไปจ้ะ อะดอกน้อยๆนี่เอาไว้เอามืออื่นมือใหม่
ยังจักหลายอยู่เด้เนาะ
เอามือใหม่จ้ะนี่
โอ้
ดอกน้อยๆไปจ้ะ
ยังอยู่ได้จ้ะพี่น้อง ดอกน้อย สรุปผลงานเด้อจ้าพี่น้องจ้าเนาะสะปุ้ยเนาะ
สรุปผลงาน
ได้บอกไร
สองลูกได้บ่
โอ้สีบกลัวแบบสะปุ้ย
จัก
ดอกใหญ่ๆอวบได้สะปุ้ยเอ้ย
นี่ จ้า
แต่ถ้าโบอันนั้นก็ติดเลยสี่โลสี่โลปลายเออบ่สี่โลกว่าเนาะ
จ้า
นี่จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวต้อมกับสาวลุงจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณที่ยังบ่ทิมบ่ปะ บ่าวต้อมกับสาวลุงนะจ้าเนาะ ไปสาวปุ้ย
สวัสดีจ้าไปจ้าพี่น้อง ไป เด็กโอ้ต้มยำได้มือนี่
บ่ต้มยำบ่ไปไป
ยำต้มยำ